ใครที่มีอาชีพอิสระนะคะไม่ได้ทำงานประจำและเราเนี่ยอยากมีเงินบำนาญเอาไว้ใช้ในยามเกษียณเดี๋ยววันนี้นะคะท่านจะมาแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกในการออมเงินระยะยาวเพื่อเกษียณกับกอชนะคะเดี๋ยวอัปเดตข้อมูลให้แบบล่าสุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะในช่อง Than Money Trick นะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องของการออมเงินเพื่อการเกษียณกับกอชนะคะตรงนี้ก็จะเหมาะอย่างยิ่งกับคนที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะไม่ใช่พนักงานประจำไม่ใช่ข้าราชการเพราะว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินบำนาญนะเรียกว่าเป็นการออมเพื่อการเกษียณนะคะและตรงนี้คุ้มตรงที่ว่าเขาจะมีเงินหนึ่งส่วนจากรัฐเนี่ยที่สมทบให้กับเรานะคะหลายคนยังสงสัยแล้วก็อยากอัปเดตข้อมูลว่าเขาสมทบยังไงเราต้องส่งเท่าไหร่ข้อควรรู้มีอะไรยังไงบ้างวันนี้ทันรวบรวมมาให้ฉบับอัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบสอง นะคะก่อนที่จะไปฟังใครชื่นชอบแนวทางการออมเงินแบบนี้นะคะที่ทันเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนก็นำมาสรุปให้นะท่านฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์นะคะแล้วก็ติดตามช่องของทันเอาไว้และเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับกอชแบบสั้นๆนะคะแล้วมาดูกันสิว่าการออมเงินเพื่อเกษียณกับกอชเนี่ยคืออะไรค่ะกอชนะคะชื่อเต็มของเขาก็คือกองทุนการออมแห่งชาตินะตรงนี้เป็นกองทุนที่ส่งเสริมการออมเพื่อการเกษียณแห่งแรกนะคะที่เขาออกแบบมาสำหรับคนไทยที่ประกอบอาชีพอิสระรวมถึงนักเรียนนักศึกษานะคะที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบ ปีนะคะตรงนี้สามารถออมได้ตั้งแต่ ห้าสิบ บาทนะแล้วก็สูงสุดเนี่ยไม่เกินนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปีนะโดยทุกครั้งที่เราส่งเงินออมเข้าไปนะคะรัฐก็จะช่วยออมสมทบเข้าไปอีกตรงนี้เขาสมทบให้สูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินออมนะคะหรือไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปีค่ะเป้าหมายในการออมเงินนะคะของกองทุนกอชก็คือออมเงินระยะยาวเพื่อการเกษียณนะคะตรงนี้สำหรับอาชีพอิสระแต่ว่าเป็นทางเลือกคือเขาไม่ได้บังคับเราจะออมหรือว่าเราจะไม่ออมก็ได้นะคะและอีกหนึ่งข้อดีที่ท่านเห็นก็คือเขามีการค้ำประกันผลตอบแทนให้กับเรานะคะหมายความว่าเงินของเราแม้ว่าจะไปอยู่ในกองทุนแล้วกองทุนนั้นจะติดลบแต่ว่ารัฐก็จ่ายเงินให้กับเราอยู่ดีตามเงื่อนไขที่เขาบอกนะคะเราก็ส่งไปเรื่อยๆนะคะหมายถึงว่าเราออมไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะอายุครบหกสิบปีนะคะพอหกสิบปีแล้วเราก็จะได้เป็นเงินบำนาญนะคะเงินบำนาญตรงนี้ก็จะได้ทุกเดือนได้ไปเรื่อยๆแบบนี้ตลอดชีวิตนะคะและการที่เขาจะคืนเป็นเงินก้อนก็จะมีอยู่สองกรณีนะคะก็คือเราเสียชีวิตแล้วก็เราลาออกจากกองทุนคืนเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะออมเงินกับกอชเราจะได้รับเงินคืนเมื่อไหร่นะคะก็แบ่งเป็นสามกรณีหลักๆตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจนะคะกรณีแรกก็คือเราออมไปเรื่อยๆและเราเนี่ยอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์นะคะเงินที่เราจะได้รับคืนก็จะมีอยู่สองส่วนนะคะก็คือเงินสะสมคือเงินที่เราส่งนะคะบวกกับเงินสมทบนะคะแล้วก็ทั้งสองแบบนี้ก็จะมีผลตอบแทนของการลงทุนระหว่างทางตรงนี้เราได้รับหมดเลยนะคะและเขาก็จะจ่ายเป็นบำนาญก็คือจ่ายให้เราทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้ไป เรื่อยๆ อันนี้คือกรณีแรกนะคะ กรณีที่สองนะคะ เกิดเราเสียชีวิตนะ ถ้าเราเสียชีวิตที่เราจะได้ก็คือเงินสะสมบวกกับเงินสมทบนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนจากการลงทุนของเงินทั้งสองก้อนตรงนี้นะคะ แต่จะจ่ายเป็นเงินก้อนจ่ายครั้งเดียว อันนี้กรณีเสียชีวิตนะ แล้วกรณีสุดท้ายนะคะ ก็คือกรณีที่เราลาออกจากกองทุนก่อนอายุ หกสิบ ปีนะคะ เงื่อนไขของเขาก็คือเป็นการออมระยะยาวถูกไหมคะ เราจะต้องออมจนอายุ หกสิบ แต่ว่าถ้าใครเกิดเปลี่ยนใจอยากลาออกก่อนตรงนี้เขาจะคืนเป็นเงินสะสมที่เราส่งบวกกับผลตอบแทนการลงทุนที่ผ่านมาตรงนี้เขาคืนเป็นเงินก้อนจ่ายให้เราครั้งเดียว แต่ว่าจะไม่มีเงินสมทบให้กับเรานะคะ ตรงนี้ภาพรวมตรงนี้ใครเก็ตพิมพ์คำว่าเก็ตให้หน่อยนะคะ เงินที่จะจ่ายคืนเพียงก้อนเดียวจะได้สองกรณีเท่านั้นนะ ก็คือเราเสียชีวิตกับการที่เราลาออกจากกองทุนก่อนอายุ หกสิบ ปีค่ะการออมเงินกับกอชนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับใครที่ไม่มีสิทธิ์หรือว่าไม่มีสวัสดิการในด้านของบำเหน็จบำนาญกับรัฐเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไม่ได้เป็นข้าราชการ เพราะว่าข้าราชการเนี่ยเขามีบำเหน็จบำนาญ มีกบขด้วยนะคะ ส่วนพนักงานเอกชนก็จะมีสิทธิ์ในประกันสังคมนะคะ บางที่ก็จะมี พี วี ดี มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นผู้ประกันตนเองในมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็สามารถส่งเงินออมกับกอชได้ เราก็จะได้รับเงินบำนาญนะคะ เมื่อเราเกษียณอายุค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคุ้มค่าของการออมกับกอชกันนะคะ ตรงนี้ท่านขอสรุปเอาไว้เป็นทางเลือกเผื่อใครยังลังเลหรือว่ามองว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงตรงนี้ที่ท่านดูนะคะ เขาก็จะมีความคุ้มค่าถึง สาม ต่อ โดยท่านขอสรุปแบบสั้นๆค่ะต่อที่หนึ่งนะคะ ความคุ้มค่าก็คือเราได้รับเงินสมทบจากรัฐบาลฟรีตามช่วงอายุนะคะ ถ้าเราอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี ตรงนี้รับเงินสมทบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินออมนะคะ สูงสุดไม่เกิน หกร้อย บาทต่อปีนะคะ ตรงนี้ถ้าเราออมเงินสูงสุดตามที่กองทุนกอชกำหนดเลยก็คือปีละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะคะ ตรงนี้ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ผลตอบแทนมาฟรีๆ หกร้อย บาทที่เขาสมทบนะคะ ถ้าเงินสมทบ หกร้อย บาท จากเงินต้นที่เราส่ง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ถ้าคิดเป็นผลตอบแทนก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ช่วงอายุที่สองก็คือถ้าเราอายุ สามสิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบ ปี ตรงนี้เราได้รับเงินสมทบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินออมนะคะ หรือว่าสูงสุดไม่เกิน เก้าร้อยหกสิบ บาทต่อปีนะคะ ถ้าคิดในกรณีเดียวกัน ถ้าเราออมสูงสุดที่เขากำหนดเลยก็คือส่งปีละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท เราก็จะได้รับผลตอบแทน เก้าร้อยหกสิบ บาทต่อปีฟรีๆนะคะ เงินสมทบ เก้าร้อยหกสิบ บาท จากเงินต้นที่เราส่ง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ถ้าคิดเป็นอัตราผลตอบแทนก็จะได้อยู่ประมาณ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แล้วก็ช่วงอายุสุดท้ายนะคะ ก็คืออายุ ห้าสิบเอ็ด ปีถึง หกสิบ ปีนะคะ ตรงนี้รับเงินสมทบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินออมนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปี ถ้าเราออมสูงสุดนะคะ เหมือนเดิมก็คือปีละ หนึ่ หมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปี ตรงนี้เราก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทไปฟรีๆเลยนะคะ เงินสมทบ หนึ่งพันสองร้อย บาท จากเงินต้นที่เราส่ง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ถ้าคิดเป็นผลตอบแทนนะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะถ้าเรานะคะลองดูผลตอบแทนที่เราได้มาแบบฟรีๆจากเงินสมทบนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ หรือว่าสูงสุดก็คือ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากเงินลงทุน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ที่เป็นการส่งแบบเต็มแม็กซ์นะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสูงกว่าการลงทุนหลายๆประเภท แถมยังไม่มีความเสี่ยงด้วยค่ะมาที่ประโยชน์ต่อที่สองนะคะ ที่ท่านพูดไว้ข้างต้นก็คือรัฐบาลเนี่ยคุ้มครองเงินต้นเต็มจำนวน แล้วก็ค้ำประกันผลตอบแทนให้ด้วยนะคะ โดยผลตอบแทนของกองทุนจะไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สิบสอง เดือนเฉลี่ย เจ็ด ธนาคารนะคะ ตรงนี้ก็จะประกอบด้วย ห้า ธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่และ สอง ธนาคารรัฐนะคะ แปลว่าถ้ากองทุนติดลบ เราก็ยังได้ผลตอบแทนไม่ได้ติดลบตามไปด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดกองทุนได้ผลตอบแทนสูง เราก็ได้ผลตอบแทนสูงตามกองทุนไปด้วย ตรงนี้เรียกว่ามีแต่ได้กับได้นะคะ ตรงประโยชน์ต่อที่สอง ตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจให้หน่อยค่ะ และประโยชน์ต่อที่สามนะคะ ตรงนี้เราสามารถนำยอดเงินออมที่เราออมกับกองทุนกอชเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ คิดง่ายๆก็คือถ้าฐานภาษีของเรา สิบเปอร์เซ็นต์ และเราออมกอชแบบเต็มแม็กซ์ที่เขาให้เราออมเลยก็คือปีละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท แปลว่าเราจะได้เงินคืนภาษีกลับมา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เพราะว่าเงินที่เราส่งกับกอช สามารถนำมาลดหย่อนได้ตามจริง และ หนึ่ง ปีที่เราส่งเนี่ยเราส่งสูงสุดได้ที่เขากำหนดเลยก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะคะ แต่ทางนี้ยอดเงินที่จะลดหย่อนภาษี เพื่อนๆจะต้องดูในหมวดหมู่อื่นๆด้วยนะคะ เช่น อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ที่เราซื้อนะคะ เบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญ แล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพตรงนี้นะคะ เพดานของเขาก็จะอยู่ที่ ห้าแสน บาทค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ รวมๆแล้วผลประโยชน์ทั้งสามต่อเนี่ยเพื่อนๆว่าคุ้มค่าไหมส่วนตัวเนี่ยทันมองว่าคุ้มค่ามากๆ แต่ถ้าจะคุ้มค่าเนี่ยเราก็จะต้องทำตามเงื่อนไขนะคะ ก็คือออมไปจนถึงอายุ หกสิบ ปี แล้วก็รับเป็นเงินบำนาญเหมือนที่เขาบอกนะคะ แต่ว่าถ้าเราเกิดลาออกก่อน เราได้คืนเป็นเงินก้อนก็จริงนะ แต่ว่าจะได้เป็นเงินก้อน เพียงแค่เงินสะสมที่เราส่งบวกกับผลตอบแทน เงินสมทบตรงนี้ก็จะไม่ได้นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่าเราอยากจะออมเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพดานต่อปีของกอช ที่หนึ่งคนจะส่งได้นะคะ ก็คือปีละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ตรงนี้เราจะออมครั้งเดียวนะคะ หรือว่าจ่ายเงินทีเดียวตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะทยอยออมทุกเดือนก็ได้นะคะ ถ้า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย หาร สิบสอง เดือนเนาะ ปีหนึ่งก็จะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ตรงนี้ไม่ได้กำหนดนะ เราจะส่งเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าขั้นต่ำต่อครั้งในการออมก็คือ ห้าสิบ บาทนะคะ ตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจให้ท่านหน่อยค่ะถึงแม้ว่าการออมเงินกับกอชนะคะ จะดูคุ้มค่าแล้วก็มีผลตอบแทนที่ถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็ความเสี่ยงต่ำ แต่ว่าทันยังไม่อยากให้เพื่อนๆวางใจ คำว่าไม่อยากให้วางใจในที่นี้ ไม่อยากให้วางใจในกรณีที่ว่าเราส่งแค่กอชอย่างเดียว แล้วเราจะคิดว่าเราจะเพียงพอเมื่อยามเกษียณ เพราะว่าการที่เราส่งกับกอชนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขามีเพดานใช่ไหมคะ ปีนึงเนี่ยได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่น สามพันสองร้อย บาท หรือว่าถ้าตกเฉลี่ยเป็นเดือนเนี่ยเพียงเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมเงินทั้งหมดที่เราจะต้องการใช้ในยามเกษียณนะคะ เดี๋ยวท่านจะลองพามาดูตารางคร่าวๆนะว่าถ้าส่งเท่านี้เราจะได้เงินบำนาญประมาณเท่าไหร่ ตรงนี้เราจะได้ลองนำไปคำนวณนะคะ ออมกอชไว้ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเราก็หาการลงทุนเพื่อการเกษียณอื่นๆ เพื่อที่จะทำให้เงินตรงนี้บวกกันในอนาคตเนี่ยมันเพียงพอในการที่เราจะใช้ชีวิตในยามเกษียณค่ะท่านยกตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมุติตอนนี้เพื่อนๆอายุ สามสิบ ปี แล้วเราเริ่มออมเลยแบบเต็มแม็กซ์นะคะ ทุกปีเลยก็คือเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือว่าปีละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ตรงนี้เราออมไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงอายุ หกสิบ ปี ปลายทางเราจะได้บำนาญนะคะ เดือนละประมาณนะคะ สามพันหกร้อยหก บาท ซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่มากนักนะคะ หรือถ้าเอาแบบได้มากที่สุดเลยก็คือเราออมเต็มแม็กซ์นะคะ ตั้งแต่เราอายุ สิบห้า ออมไปจนถึง หกสิบ ปี ปลายทางที่เราจะได้รับบำนาญนะคะ สูงสุดที่มีโอกาสจะได้รับก็คือเดือนละ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทค่ะถ้าถามทันนะคะว่าการออมเงินกับกอชสำหรับอาชีพอิสระตรงนี้คุ้มค่าไหมบอกเลยว่าคุ้มค่านะคะ ความเสี่ยงต่ำนะคะ ผลตอบแทนก็ดีนะ แล้วเราก็ได้บำนาญไปด้วย แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือเงินบำนาญเหมือนที่ขึ้นตารางให้ดูอาจจะไม่ได้เพียงพอสำหรับทุกคนนะคะ ตรงนี้อย่าลืมตั้งเป้าหมายในการใช้เงินหลังเกษียณด้วยว่าเราอยากจะมีเงินใช้ประมาณเดือนละเท่าไหร่นะคะ และเราถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะออมกอชนะลองเอาตารางไปเทียบนะคะ แล้วดูว่าเราขาดเหลือเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีเงินใช้หลังเกษียณเดือนละ สองหมื่น นะคะ แล้วก็ในตารางเมื่อกี้ถ้าเราอายุเท่านี้เราส่งไปเรื่อยๆเราได้ ห้าพัน สมมุตินะคะ ก็เอา สองหมื่น ลบ ห้าพัน ก็คือเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตรงนี้เพื่อนๆจะต้องไปมองหาการลงทุนประเภทอื่นๆนะคะ ที่ลงทุนเอาไว้ในยามเกษียณระยะยาวนะ ตรงนี้มีมากมายไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมนะคะ หุ้นนะ หรือว่าทองคำและอื่นๆอีกมากมาย ตรงนี้เราก็จะต้องดูให้ครอบคลุมในเป้าหมายของเรานะคะ การออมตรงนี้ก็ดี แต่ทันมองว่าเราจะต้องมองหาแหล่งเสริมในการออมควบคู่กันไปนะ เพราะว่าเราเกษียณแล้วเราจะได้มีเงินใช้อย่างสบายใจในทุกช่วงเวลาของชีวิตนะคะ และเกษียณแล้วควรจะมีเท่าไหร่ตรงนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไง และเราอยากจะมีเงินใช้ประมาณนะคะ ตรงนี้เอาไว้คร่าวๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ประมาณเลยเราบอกว่าเราเก็บเงินเกษียณ เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเราจะต้องเก็บเท่าไหร่ แต่ว่าการที่เราเจาะจงลงไปในเป้าหมายว่าเราอยากจะมีใช้สักเดือนละเท่านี้เท่านั้น มันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น และเราก็สามารถออมนะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้นค่ะมาถึงตรงนี้นะคะ ใครที่สนใจสมัครนะก็ขอแค่มีอาชีพอิสระนะคะ ไม่อยู่ในระบบสวัสดิการบำเหน็จบำนาญของรัฐ ไม่อยู่ในประกันสังคมนะคะ ตรงนี้จะยกเว้นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ทางเลือกหนึ่งจะสามารถสมัครได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปกอช ตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ได้ที่ Google Play Store หรือว่า App Store นะคะ หรือค้นหาคำว่ากอช แล้วก็ทำการดาวน์โหลดสมัครผ่านแอปได้เลย สะดวกมากนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องใช้เอกสารหรือว่าจะสมัครผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวทันจะแนบลิงก์เว็บไซต์ในการสมัครแล้วก็ในการดูข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างก็เป็นลิงก์ตรงไปที่กอช เลยนะคะ หรือถ้าใครสะดวกช่องทางอื่นก็มีอีกหลากหลายช่องทางนะคะ เช่นธนาคารธอส ธกสออมสินกรุงไทยนะคะหรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะโลตัสบิ๊กซีตู้บุญเติมไปรษณีย์ไทยหรือว่าสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอตัวแทนกอชประจำหมู่บ้านนะคะหรือเป็นเครือข่ายรับสมัครทั่วประเทศก็ได้นะคะตรงนี้สะดวกช่องทางไหนเพื่อนๆสามารถไปสมัครช่องทางนั้นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะทันก็มาแค่นี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆฟรีแลนซ์นะคะใครชื่นชอบพิมพ์คำว่าชอบเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องของทันเอาไว้ด้วยนะคะการออมเงินเพื่อการเกษียณเป็นสิ่งจำเป็นแต่อาจจะไม่ได้เร่งด่วนในที่นี้ก็คือบางคนอาจจะอายุไม่มากแต่ทันอยากให้ทุกคนมีเป้าหมายนี้เอาไว้เสมอนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เริ่มก่อนเริ่มก่อนได้เปรียบเราจะได้มีเวลานะคะพอใกล้ๆแล้วเราจะได้ไม่ต้องกดดันนะการเกษียณนะคะไม่ได้หมายความว่าพอเกษียณแล้วปุ๊บเราจะหยุดทำงานเลยเพราะว่าหกสิบเนี่ยหลายคนก็ยังแข็งแรงนะคะยังดูเป็นวัยรุ่นแล้วก็มีแนวโน้มอายุยืนยาวกันแต่ว่าการที่เรามีเงินเพียงพอเราจะได้มีอำนาจในการตัดสินใจว่าเราอยากจะทำงานไหมหรือเราอยากจะหยุดนะคะเราจะไม่ต้องกระเบียดกระเสียนว่าเราไม่อยากทำอย่างเช่นเราเจ็บป่วยเราก็จะยังจะต้องออกไปทำเพราะว่าเราไม่มีเงินตรงนี้จะได้ไม่เกิดปัญหานี้ขึ้นนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวท่านจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะวันนี้ไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย